สวัสดีครับ เฟย ภัทรเอกแสงกุลครับ ก็เป็นนักแสดงพิธีกรแล้วก็ บุคคลทั่วไป เอาใกล้ๆหน่อยก็คือนิเทศจุฬาครับแล้วก็รุ่นพี่ทุกคนที่เวลาเราเข้าไปแล้วเป็นปีหนึ่งรุ่นพี่จะบอกว่าลองให้ครบทุกอย่างลองทุกอย่างแล้วถึงจะรู้ว่าเราชอบอะไรกันแน่ทุกๆปีเนี่ยนิเทศจุฬาจะมีละครเวทีใช่ปะ ก็ลองไป casting ดูแล้วก็ได้เป็นบทพระเอกในตอนนั้น ก็คือเรียกว่าได้เข้าไปสู่การแสดงครั้งแรกในชีวิตตอนนั้น เล่นละครเวทีเสร็จปุ๊บคนก็รู้จักเรามากขึ้นประมาณหนึ่งแล้วก็จะมีรุ่นพี่ในคณะนี่แหละเขาก็ชวนไป cast งานหนึ่งก็เข้าไป cast แล้วก็ได้อีกทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จับเซ็นสัญญากับทาง GMM 25 แล้วก็สัญญาก็อยู่จนถึงทุกวันเนี่ยพอเรียลิตี้จบก็ได้มาเล่นละครได้มาเล่นซีรีส์แล้วก็เริ่มกลุยทางเข้าสู่วงการบันเทิงไปเรื่อยๆมันยากตรงที่เราเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยทำได้ดีพอ ทุกวันนี้ถามว่ายังมีมุมที่คิดแบบนั้นอยู่ไหมมีเรื่อยๆเพราะเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เราทำได้ดีหรือยังวะสิ่งนี้ดีได้กว่านี้สิ่งนี้ดีกว่านี้เรื่องแรกที่เล่นจริงๆก็จะมีคนที่แบบรู้สึก expert ในทางการแสดงจริงมีพี่โบธนากรมีพี่อาร์ตมีอะไรพวกนี้แล้วก็มีรุ่นพี่ที่คณะที่เราสามารถคุยด้วยก็เข้าไปปรึกษาแล้วก็มีไปเรียนเพิ่มนู่นนี่นั่น
เห็นว่ามีโอกาสได้ทำเป็นพิธีกรทำรายการ
ครับ ก็จริงๆมันเริ่มต้นจากประมาณ 4-5 ปีที่แล้วซึ่งไอศาสตร์ของพิธีกรเนี่ยไปแทบจะไม่เป็นเลยเว้ยในช่วงแรกเราเป็นคนพูดเยอะก็จริงแต่ว่าสคริปต์จำไม่ได้เข้าตรงไหนเข้าไม่ถูกพูดรวบประโยคไม่ได้พูดรวบประเด็นไม่ได้แล้วก็มีรายการหนึ่งมันเป็นรายการวิทยาศาสตร์คู่กับพิธีกรอันดับต้นๆของเมืองไทยคือพี่ฟลอยพี่ฟลอยคือครูคนหนึ่งในด้านพิธีกรของเฟยเลยแล้วก็เก็บความรู้ตรงนั้นที่พี่ฟลอยคอยจี้เราคอยสอนเราค่อยๆพัฒนาตัวเองในด้านพิธีกรเรื่อยๆวิธีอีกอันนึงก็คือไปดูรายการต่างประเทศเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกจิมมี่เฟลลอน Tonight Show ต่างๆก็ดูแล้วก็เก็บ วิธีการพูดวิธีการถามคนวิธีการรวบประเด็นวิธีมองต่างๆของเขาอ่ะโดยรวมแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองเขาฟรีมากเขาสามารถแบบจี้ประเด็นไหนก็ได้มัน relax กว่ามันกว้างกว่ามันเปิดรับมากกว่าเมืองไทย เที่ยวเลยคือการเที่ยวเลยซึ่งวันที่เราถ่ายอยู่เนี่ยตอนเนี้ยพรุ่งนี้บินไปเที่ยวแหละ สมมติว่าทำงานแบบเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนแล้วก็จะแบบขอเบรกเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนซึ่งบางคนเที่ยวอ่ะโอเคกูไปนอน relax บนโรงแรมเปล่าของกูคือไปคือปีนผาไป wake surf ไปดำน้ำ เพื่อเอาพลังบวกที่ตัวเองต้องการเข้าให้ตัวเอง จุดเริ่มต้นของมันคือเริ่มจากที่บ้านที่บ้านเฟยคือไม่มีใครชอบแบบการเที่ยวเมืองเลยไม่ว่าพ่อ แม่พี่สาวตั้งแต่เด็กพ่อจะพา ขับรถกรุงเทพเชียงใหม่กางเต็นท์ซิมิลันพีพีเกาะห้องไปอย่างเงี้ยไปตั้งแต่เด็กเราอยู่กับธรรมชาติมาตลอด มันสวยงามว่ะมันเป็นสิ่งที่มองทีไรแล้วไม่เคยเบื่อมุมเดิมๆแต่มันจะไม่เคยเหมือนเดิมความรู้สึกจะไม่เหมือนเดิมเป็นคนขี้เบื่อคือทำอะไรเร็วด้วยทำอย่างหนึ่งแล้วขยับไปอีกอย่างหนึ่งเร็วมากมีคนชวนไปไปแล้วก็จะไปสุดทางนะจะทำจนสุดใส่ option ซื้อเต็มหมดคือแต่ละอย่างมันจะมี on off ของมันมันจะมีแบบหยุดอันนี้กลับมาทำอันนี้มันจะไปไปมามาซึ่งเราจะพยายามเฉลี่ยให้ได้ครบเพื่อไม่ให้ตัวเองเบื่อมากเกินไป
บันไดมีไม่ใช้ด้วยเป็นไง โอ้โห
อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนชอบเอาชนะชอบเอาชนะตัวเองชอบเอาชนะคนอื่นด้วยรู้สึกว่าคนนี้เก่งกว่าเราไม่ได้กูต้องเก่งกว่ามันและกีฬาพวกนี้มันคือถ้าไม่ชนะเอาฝั่งตรงข้ามอ่ะก็คือเอาชนะตัวเอง มันคือการที่เราตั้งเป้าให้ตัวเองทุกๆวันเว้ยปีนผาคือ รูทที่ยากกว่าเดิม ในทุกๆวัน ปีนรูทเดิมแต่เหนื่อยน้อยกว่าเดิมได้ไหมมันคือการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันเพื่อเอาชนะให้ตัวเองพัฒนามากกว่า ความท้าทายของมันคือ การเอาชนะ ใจตัวเองถ้าเรากำแรงเกินไปเราก็จะหมดแรงเร็ว ไม่ใช่แค่คุณมีแรงอย่างเดียวคุณต้องมีเทคนิคด้วยคุณต้องมีการฝึกฝนมันหลายอย่างแล้วมันสนุกมากอย่างอยู่ข้างล่างอ่ะเฟยเป็นคนใจร้อนเฟยทำอะไรเร็วแต่เวลาขึ้นไปอ่ะเฟยต้องมีการแบบโอเคค่อยๆช้าๆค่อยๆคิดค่อยๆหายใจอะไรอย่างเงี้ย ปีนผาจริงเคยครับปีนผาจริงก็มีหลายรอบอยู่เหมือนกันก็จะมีไปบ่อยๆก็จะมีที่ไร่เล แล้วก็มีที่น้ำผาป่าใหญ่ที่สระบุรีปีนในธรรมชาติในการปีนขึ้นไปเนี่ยเราปีนเข้าไปสุดปุ๊บสูง20 เมตรผ่านมองลงมามันคือวิวเลย
เฟี้ยวจัด อันนอโรยตัวระยะพันล้า
จริงอยากไปอุทยานโยเซมิตี้ที่อเมริกาคือมันเป็นสถานที่ที่มันเป็นแบบสิ่งที่นักปีนผาในโลกเขาไปถล่มกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากไปที่บ้านเตือนไหมเหรอที่บ้านเขาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่อ่ะคือพ่อเฟยจะเป็นแบบว่า ไปอยากทำอะไรทำถ้าเจ็บ เฟยเจ็บป้าไม่ได้เจ็บนี่แต่จริงๆที่บ้านเขาก็ทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ด้วยไงคืออย่างมีรอบนึงไปนิวซีแลนด์ด้วยกันแล้วทุกคนก็คือโดดร่มหมดคือ parachute อ่ะ4 คนทั้งบ้านอ่ะ 15,000 ฟุตก็คือไม่สนใจลงมาได้หมดคือเขาไม่กลัวคืออย่างที่บอกที่บ้านเฟยมันเป็นสายนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่ไม่เคยไปเลยคือ EBC คือ Everest Base Camp เราไม่ได้พูดถึงการเดินขึ้นยอดเขา Everest นะอันนั้นก็เป็นหนึ่งในความฝันแต่ถามว่าพ่อแม่ให้ไหมแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าให้ Everest Base Camp มันก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่เราอยากไปให้ได้เดินเทรค 12 วันขึ้นไปแคมป์แรกสุดของการขึ้นเขา Everest อะไรเงี้ยเพื่อไปดูเห็นว่า เฮ้ยกูเห็นยอดมึงแล้วนะอะไรเงี้ย สมมติเราทำงานเหนื่อยมากๆแล้วอย่างที่วันนี้เฟยทำพรุ่งนี้เฟยไปเติมพลังเนี่ยทำงานตรงนี้เหนื่อยสนุกไหมสนุกเราก็กลับไปเติมพลังด้วยการไปทำกิจกรรมของเราแต่ไอ้ด้วยที่พลังตรงนี้เราก็อยากกลับมาทำตรงนี้ด้วยเหมือนกันมันก็คือเหมือนเป็นหยินกับหยางที่เหมือน balance ซึ่งกันและกันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเฟยว่าเฟยก็ทำไม่ได้เราไปอย่างเงี้ยเราจะพยายามไม่คุยงานทำ moment ตรงนั้นให้เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวบรรยากาศรอบข้างคุยกับเพื่อนได้มากขึ้นซึ่งมันเติมพลังบวกให้เราแบบ ค่อนข้างมาก อิสระเป็นสิ่งที่มนุษย์พึงมีในตัวผมคือทุกคนควรจะมีอิสระในการใช้ชีวิตของตัวเองแต่ละคนอาจจะมีขีดจำกัดไม่เหมือนกันมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าคุณไม่ควรจะมาถูกบีบ หรือถูกบังคับให้คุณทำสิ่งสิ่งหนึ่งโดยที่คุณไม่รู้สึกถึงอิสระในการทำสิ่งสิ่งนั้นอย่างเฟยมีอิสระในการชีวิตข้อดีของเฟยที่ครอบครัวเราพร้อมปล่อยอิสระเราได้เต็มที่ในการทำงานอะผมอยากให้เป็นอิสระจากกรอบที่สังคมวางไว้ว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นคนแบบนี้ไม่ใช่ ทุกคนเป็นตัวของตัวเองคุณจะชอบเขาหรือไม่คุณเป็นคนกำหนดได้เขาแค่ต้องเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยก็อยากให้เคารพอิสระซึ่งกันและกัน เฟยรู้สึกนิยามตัวเองว่าเป็นคนไม่หยุดนิ่งเป็นคนไม่ยอมแพ้เป็นคนไม่หยุดพัฒนาตัวเองจะทำวันนี้ให้รู้สึกว่าพรุ่งนี้ไม่เสียดายคติในการใช้ชีวิตเราเราเปรียบได้กับหนังสือเล่มหนึ่งที่ชอบมากเรียกว่ามันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ให้แง่คิด เตือนสติสำหรับคนที่หลงลืมอะไรบางอย่างไปแบบคนที่ทำอะไรเร็วๆแบบเฟยอะเฟยรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างอธิบายได้ค่อนข้างเยอะมันคือ Tuesday with Morrie เป็นหนังสือเก่าเล่มหนึ่งเป็นหนังสือรางวัลเล่มหนึ่งเลยแหละเท่าที่ผมคุยกับเพื่อนหลายคนไม่มีใครที่อ่านแล้วไม่ชอบคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาจารย์กับลูกศิษย์นั่งคุยกันแล้วลูกศิษย์คนนี้เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอาจารย์คนนี้แล้วก็บทเรียนเกี่ยวกับชีวิตที่อาจารย์คนนี้ เล่าให้ฟังก่อนที่เขาจะตายลงด้วยโรคร้ายซึ่งไอ้บทเรียนพวกนี้มันอยู่ในระหว่างที่โลกของเขาอ่ะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเขาก็จะพูดถึงชีวิตที่เขาผ่านมาการปลงชีวิตของเขาแล้วหรือมันพูดถึงว่าการใช้ชีวิตวันนี้ให้ พรุ่งนี้ไม่เสียใจที่ตัวเองจะต้องไปคือบางคนที่เวลาเขาจะตายอ่ะเวลาสิ่งที่เราคิดคือ bucket list กูต้องไปโอ้โหโดดบันจี้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแต่บางทีมันคือการที่แบบ อยู่กับคนรอบข้างให้ได้มากที่สุดหรือการ พูดในสิ่งที่เราอยากพูดหนังสือเล่มนี้มันจะมีคำพูดหนึ่งที่ไปจำได้หลักๆคือเหมือนพูดว่ามีนกตัวหนึ่งที่เกาะอยู่บนบ่าเราทุกๆวันแล้วเราก็จะมักจะตื่นมาแล้วก็ถามนกตัวข้างๆเราว่า is it today ใช่วันนี้หรือเปล่าที่เราไป หรือถ้าเป็นวันนี้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดไหมเพราะฉะนั้นเฟยก็จะเป็นคนที่ ไปลุย สนุกกับมันใช้ชีวิตกับมันอะไรเงี้ย แอสปายอิสระในทุกมิติของชีวิต